สวัสดีนะคะ สวัสดีล่าสุดนี้นะคะ ล่าสุดนี้มีข่าวเด็ดมาอีกแล้วนะคะ FC ข่าวเด็ดจากอียานบานตะแปดนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ไลฟ์สดขึ้นมาก็เอาประเด็นเอาปัญหาเข้ามาหานายช่างใหญ่ของเราอีกแล้วนะคะ อียานบานตะแปดนะคะ คิดดูเอาเองแล้วกันนะคะ FC แหมมาว่ากูเนี่ย พวกตัวเหี้ยนะ มึงว่าอะไรกูนะ ว่าไอ้พวกชั่วๆเหรออะไรวะกูจำไม่ได้แล้วนะ ยังไงมึงก็ว่ากูแหละ ทำไมอ่ะ ก็กูออกมาตอบโต้ไง ถ้ามียายสะอาดมีจริงก็ออกมาสิ เออ กูไม่ได้มานะ ลุงเขาไม่ได้ใช้กูมานะ ลุงช่างไม่ได้ใช้กูมาด่ามึง นะ กูไม่ใช้มาด่าอียายสะอาด ได้ยินบ่หูอ่ะยาน นะ แหมมีการบอกว่าอุนแนะนะ ให้มีใครออกมามั่งนะ มีให้อีนางฟ้าออกมาอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมล่ะ กูตั้งใจออกมาเนี่ย กูอยากจะมาอธิบายให้ฟังไง เงินที่อียายสะอาดให้ไปเนี่ย นะ มึงบอกว่าอียายสะอาดมีตัวตนนะ มึงก็เอาอียายสะอาดออกมาสิ นะ นี่มัน 4 ปีแล้ว เลอะเทอะ มึงไงยาน ตอนนี้บอกว่าอะไรนะคะ FC โอ้โห ยายสะอาดผุดมาอีกแล้วนะคะ บอกว่าเป็นร้อยยายสะอาดนะคะ มียายสะอาดเสาไฟ มีนายสะอาดอะไรนะ ทนายเท โอ้โห นายสะอาดอียานด้วยไหม ฮะ โอ้โห มึงนี่เหลือเกินจริงๆเลย กูบอกตรงๆนะ มึงอะเลอะเทอะยาน นะ ถ้ามี100คนน่ะ ช่วยมาด้วยนะ แล้วก็เอาหลักฐาน100หลักฐานเนี่ย มายื่นด้วยนะ หรือว่าไปแจ้งความนะ ยาน ไม่ได้เห่าแต่ปาก พูดแต่ปากอย่างเดียว มึงเอาหลักฐานมาด้วย มึงบอกว่ามีคลิป มีคลิปมอบนู่นมอบนี่นะ มึงเอามาให้หมด มีลายเซ็นยิ่งดี เอามาเดี๋ยวนี้เลยอียาน นะ มานั่งทวง แม่งจะ 4 ปีอยู่แล้ว อีเหี้ย ยายสะอาดโผล่มาเป็นแถว แหม บอกว่าตอนนี้ยายสะอาดผุดมาเป็นร้อยนะ เกี่ยวกับทวงเสาไฟฟ้าอีกแล้วนะคะ เสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าก็มาอีกแล้วนะ สะอาดนะ สะอาดตัวไหนอีกวะเนี่ย ฮะ มึงออกมาเยอะๆเลยนะ อีพวกตัวสะอาด มึงออกมานะ ออกมาแล้วก็เอาหลักฐานที่นะ บริจาคทำเสาไฟฟ้ามาด้วย เอาหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องถมดินมาด้วย เกี่ยวกับห้องน้ำมาด้วยนะ อียายสะอาดนะ สามสะอาดแล้วนะ นะ มาอีกนะ มึงมาให้เป็นร้อยเลยนะ อียาน มึงไปพามาด้วย อีเวรนะ เออ ดูสิคะ FC นะ บอกว่าให้เงินไปทำตลาดเล็กก็เอาเนี่ยคือมันไม่มีปัญญาที่จะพูดอะไรแล้วไง นู่นน่ะ ไปหยิบประเด็นเสาไฟฟ้ายายสะอาดทวงค่าเสาไฟฟ้าอีกแหละ นะมาสิคะ ถ้ามียายสะอาดทวงค่าเสาไฟฟ้ามาเลย ตอนนั้นรู้สึกว่าตอนที่เขาไปตัดต้นไม้จำได้ไหม FC แล้วมันมีกรมไฟฟ้าเนี่ยเขามาทำให้กับ หมู่บ้านของนายช่างแต่เขาให้แค่3ต้นตอนนั้นน่ะจำได้อยู่แต่บังเอิญเนี่ย บ้านของนายช่างเนี่ยมันอยู่ไกลมันต้องไปเสียตังค์นะมันจะต้องดึงสายไฟเข้าไปเนี่ยมันจะต้องมีการจ่ายตังค์ด้วย นะเพราะมันนานแล้วมันจะ4 ปีแล้ว FC ใครจะจำได้วะหมาตรงไหนจะจำได้วะถามจริงๆแต่ตอนนั้นน่ะจำได้ตอนที่พวกกรมไฟฟ้าเขามาตัดกิ่งไม้จำได้ไหมคะ FC เขามาตัดกิ่งไม้เพื่อที่จะเอาเสาไฟฟ้ามาวางนะคะเอาเสาไฟฟ้ามาวางให้ ตรงตลาดกกอกนั่นแหละตลาดน้อยนั่นแหละนะคะ บ้านของนายช่างนั่นแหละ นะคะรู้สึกว่าจะประมาณ3ต้นมั้งเขายังจะเอาไปให้บ้าน ยายสมควรด้วยนะ FC จำได้อยู่เนาะตอนนั้นน่ะเห็นไหมคะ มันพยายามที่จะมาลื้อฟื้นหาตะเข็บหาสวรรค์วิมาน 3-4 ปีแล้วงัดออกมาจนได้ทุกวันนี้มันจบไปแล้ว นะมึงไม่ต้องสร้างประเด็นอะไรหรอกอียาน นะ ถ้ามึงคิดว่ายายสะอาดมีจริงนะมึงก็ให้โผล่หัวออกมาแล้วก็เอาหลักฐาน ออกมาด้วยออกมาทำเป็นข่าวหรือนู่นน่ะไปออกโหนกระแสก็ได้นะไปออกช่องโหนกระแสเนี่ย ได้ยินหรือเปล่ายาน มึงจะอะไรนักหนากูถามหน่อยสิ เรื่องตั้ง4 ปีแล้ว นะไปนั่งจกไปนั่งงัดมาให้ได้ นู่นไปออกข่าวช่องไทยรัฐช่องอมรินทร์นู่นช่องใหญ่ๆนู่น นะให้ยายสะอาดไปบอกเลยดี จะได้รู้ นะว่าหน้าตาของยายสะอาดเป็นแบบไหนถ้ามึงบอกว่ายายสะอาดมีอยู่100 คนน่ะมึงเอามาให้หมด ยาน โอ้โหทั้งที่เขาเทพื้นเทปูนเทดินเทหายขนาดกูเนี่ยกูยังช่วยเลย เทพื้นน่ะเทดินน่ะ กูยังเอาเงินไปช่วยเลย คนเราเนี่ยช่วยที่จิตศรัทธาช่วยไปไม่เห็นจะต้องมานั่งทวงบุญคุณเลย ทวงแล้วกูจะได้อะไรวะ คราวหน้านู่นน่ะไปทำบุญที่วัดอ่ะก็ไปทวงพระด้วยนะอย่าลืมล่ะ ตลกสิ้นดีเลยนะอียานมึงเนี่ยไม่มีประเด็นจะพูดงัดมางัดแต่เรื่องเก่าๆโอ้โหเรื่องเสาไฟฟ้ามานะงัดเรื่องนู้นเรื่องนี้มาบอกตอนนี้สะอาดมี100 กว่าคนจะมาทวงเงินคืนก็มึงเอามาให้หมดเลยทั้ง100 คนน่ะมึงเอามาให้หมดเลยว่ามีคนไหนบ้างที่มีสลิปมีนู่นมีนี่น่ะ นะมึงบอกมาด้วยวันเดือนปีด้วยอียานแล้วเอาหลักฐานทุกอย่างมาด้วย อีเวน วันๆไม่มีเรื่องเหี้ยอะไรหรอกงัดแต่เรื่องเก่าๆเอาออกมาพูดหมดคอนเทนต์หรือหมดปัญญาคิดแล้วเหรอถามหน่อยสิ แกจะตายอยู่แล้วเข้าวัด ทำบุญทำทาน ไม่ใช่มานั่งเกาะคนอื่นด่าคนนู้นด่าคนนี้นั่นน่ะเห็นไหมไปนั่งด่าน้องจิโก้น่ะ หาว่าไม่สนใจเมียเก่า นู่นนี่นั่นสารพัดรู้หีรู้แตดก็ไม่หมดอะมึงอะตลกสิ้นดีเลยยานเอ้ย นะ ถ้าทำตัวดีๆมึงก็คงจะน่ารักอยู่นะอียานแต่มึงทำตัวชั่วเกินไปว่ะกูว่าในปัตตภีนี้คงไม่มีใครเกินมึงแน่ๆนอนเลยความชั่วของมึงเนี่ย ไปนู่นไปเอาคนนั้นมานิดนึงไปเอาคนนี้มานิดนึงขนาดนะไอ้นะผ้าอนามัยอ่ะเขาน่าสงสารจะตายก็ไปนั่งไปว่าเขา ไปกระทืบเขาอยู่นั่นแหละขนาดเขาทำมาหาแดกของเขานั่นน่ะ นะ นู่นน่ะไปดูแลลูกสาวให้ดีอะยาน นะไม่ต้องมาดูแลผ้าอนามัยมันหรอกมันมีพ่อมีแม่ดูแลอยู่นะมีแม่ ไปนั่ง ทำร้ายจิตใจเขา มึงไม่หัดสงสารคนบ้างเหรออียาน อีเวนกูละงึดหลายเล่นคนโน้นเสร็จเล่นลุงพลเสร็จเล่นคนนั้นอีกโอ้โหใครที่ไม่แบบ ไม่ยอมก้มใต้ตีนมันนะเนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละ ไปนั่งขุดประเด็นไปนั่งสร้างประเด็นอีนี่ไม่ดีไอ้นั่นไม่ดีแต่ไม่เคยมองตัวเองนะว่าตัวมึงอะดีแค่ไหนวะอียานกูถามมึงแน่มึงอะ มึงดีแค่ไหนกูถามเนี่ย ฮะมึงมีความดีอะไรบ้างในสายตาคนอื่นน่ะมึงเคยคิดไหมว่ามึงดีดีอ่ะกูถามหน่อยสิ หรือว่าไม่มีดีเลย ฮะ อย่ามาบอกว่ากูปากหมาปากจัดนี่แหละจัดกับมึงนี่แหละ แหมไม่ต้องมาบอกว่าอุ้ยลุงช่างเนี่ยใช้พวกกูไม่ต้องมาพูดหรอกนะกูเนี่ยออกมาด้วยตัวของกูเองก็ลองกล้าออกมาไหมล่ะยายสะอาดออกมาเลย100 ตัวก็ออกมาให้หมด100 ตัวแล้วก็เอาหลักฐานมาด้วยนะอียานอีเวน เงือดไหล